สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม เจ็ด บาปกันอย่างเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปประกาศ Update และปิดปรับปรุงประจำวันที่ สาม เดือน เก้า หรือวันอังคารพรุ่งนี้นะครับ โดยในวันพรุ่งนี้นะครับ ตัวเกมจะมีการปิดเซิร์ฟตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าไปจนถึง สิบโมงเช้าเป็นระยะเวลา สอง ชั่วโมง เพื่อนๆก็อย่าลืมมา log out ออกเกมก่อนช่วงเวลา แปดโมงเช้าเพื่อป้องกันข้อมูลด้วยนะครับ และสำหรับ Update ในรอบนี้นะครับ แน่นอนก็จะเป็น Update collabo Return Overlord ครั้งที่ สอง ครับ จะมีการเพิ่มอัศวินคนใหม่ถึง สอง ตัวนะครับ นั่นก็คือเดมิเอิร์ดกับนาเบรัลแกมมาครับ โดยทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู tier ทางฝั่งญี่ปุ่นก่อนนะ หลังจากเปิดไปประมาณ หนึ่ง อาทิตย์แล้วนะครับ ว่าทั้ง สอง ตัวได้อยู่ระดับไหนกันบ้างนะครับ อ่ะก็นี่เลยครับ ทั้ง สอง ตัวนะครับ ได้อยู่ tier Double S หมดเลยครับ คะแนนโหวตจากผู้เล่นนะครับเดมิเอิร์ดได้ เก้าจุดหก ส่วนน้องแกมมาเนี่ยได้ เก้าจุดห้า นะครับ และถ้าเราลองมาดูนะครับ คะแนนแยกแต่ละคอนเทนต์ได้อะไรบ้างนะครับ เริ่มจากเดมิเอิร์ดครับ เดมิเอิร์ดเนี่ยได้ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ นะครับ คะแนนรวม Double S โหมดความยากระดับสูงนะครับ ได้แค่ S plus เท่านั้น แต่เดมิเอิร์ดตัวนี้เนี่ยจะเก่งมากๆ ในโหมดสู้กับผู้เล่นเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นโหมด พี วี พี นะครับ หรือว่าโหมดสงคราม guild เดมิเอิร์ดตัวนี้ได้ Triple S ทั้งคู่เลยนะ ส่วนการฟาร์มเนี่ยก็ไม่แย่ครับ ได้ Double S นะ เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้นะครับค่อนข้างเหมาะกับผู้เล่นใหม่ระดับหนึ่งเลยนะ และแน่นอนอุปกรณ์นะครับผมก็ได้มีบอกไปแล้ว เซตที่แนะนำเนี่ยจะมี สอง เซตนะครับ เซตแรกจะเป็นเซตสายโจมตี ให้ใช้เป็นเซตโจมตี crit damage ได้เลย ส่วนใครที่อยากจะเน้นค่าพลังนะครับ ก็ให้ใช้เป็นเซตเลือดกับป้องกันครับ ส่วนทางฝั่งของน้องแกมมานะครับ คะแนนของน้องแกมมาเนี่ย ถ้าดูภาพรวมแล้วค่อนข้าง balance มาก เพราะแทบจะทุกโหมดนะครับได้ Double S หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคะแนนรวมนะครับ โหมดความยากระดับสูง พี วี พี สงคราม guild รวมไปถึงการฟาร์มด้วยนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่แนะนำของแกมมานะครับเขาแนะนำเป็นเซตเลือดกับป้องกันคีครับเซตที่ หนึ่ง ส่วนเซตที่สองนะครับถ้าใครที่มีงบเหลือก็อาจจะมาทำสายโจมตีได้ ให้ใช้เป็นเซตโจมตี crit damage เหมือนกับตัว ดี พี เอส ทั่วๆไปได้เลยนะ ก็สำหรับคะแนนตัวละครใหม่ทั้ง สอง ตัวจบไปนะครับ แล้วก็ต่อมาเรามาดูคอนเทนต์ใหม่ดีกว่าว่ามีอะไร Update เข้ามาบ้างนะครับ อย่างแรกครับ ร้านค้าเหรียญ เจ็ด บาท X Overlord ระยะเวลาของอีเวนต์เนี่ยจะอยู่ทั้งหมด สาม สัปดาห์ด้วยกันนะครับ ไม่ใช่ สอง นะ อยู่ สาม เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาตัวซ้ำ collabo สาม เหรียญมาใช้แลกเป็นตัว collabo ที่ต้องการได้ หนึ่ง ตัวนะ ส่วนวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่มเข้ามาในรอบนี้นะครับ แน่นอนก็จะเป็นของตัวละครใหม่ทั้ง สอง ตัวนะครับ จะเป็นของเดมิเอิร์ดกับน้องแกมมานะ โดยความสามารถของเดมิเอิร์ดนะครับ เมื่อเริ่ม turn พวกพ้องสามารถมอบเอฟเฟกต์เปลวเพลิงกัน เดี๋ยว เอาจริงผมรู้สึกว่าอ่านแล้วมันแปลกๆ ถ้าผมออกเสียงเพี้ยนยังไงขออภัยด้วยนะครับ แก่ศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา สอง turn และเพิ่ม damage ที่พวกพ้องเผ่าเทพอสูรสร้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อเอฟเฟกต์เปลวเพลิงกันที่ติดบนตัวศัตรู หนึ่ง อัน ส่วนของน้องแกมมานะครับ สามารถเพิ่ม stat พื้นฐานอัศวินพวกพ้อง สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อไฟช็อตที่ติดศัตรูและเอฟเฟกต์ไฟช็อต หนึ่ง อันได้นะครับ แล้วก็ทีมงานเขาบอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงคำแปล เพื่อให้มีความเป็นธรรมชาติตามแต่ละภาษามากขึ้น ดังนั้นอาจจะมีการแก้ไขไวยากรณ์บางส่วน ผ่านการปิดปรับปรุงได้ หากมีการแก้ไขคำแปลเราจะแจ้งส่วนที่แก้ไขให้ทราบผ่านประกาศนี้อีกครั้งนะครับ แต่เอาจริงตอนนี้ผมว่าแปลมันก็ค่อนข้างโอเคนะ ไม่ได้ติดอะไรมากนะครับ แล้วก็ต่อมาจะมีการเพิ่มการ์ด Artifact ใหม่นะครับ รอบนี้เนี่ยจะมีเพิ่มเข้ามาถึง สาม ใบเลย ซึ่งทั้ง สาม ใบนะครับจะได้จากร้านค้า Challenger ในเทศกาลประลองใบเซลนะครับ และใครที่กลัวว่า สาม ใบนี้จำเป็นไหมนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยยังไม่จำเป็นเพื่อนๆ เพราะมันยังไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยบอกเลยว่าไม่แน่นะครับ อาจจะถูกเพิ่ม Update เข้ามาในภายหลังได้ หัวข้อต่อมาแพ็กเกจใหม่ครับสำหรับรอบนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีแพ็กเกจใหม่ Update เข้ามาแบบจุกๆนะ จะมีแพ็กเพชรพร้อมตั๋วเปิด Gacha นะครับ อันนี้ก็มาทุกรอบอยู่แล้ว ถ้าถามว่าควรซื้อไหม ถ้าใครที่เป็นสายเปย์นะครับ แล้วเปิดไม่พอจริงๆเนี่ยก็มาซื้อกันได้นะ แต่ถ้าให้แนะนำนะครับ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆมาซื้อแพ็คเพชรอันนี้ก่อนจะดีกว่าครับ แพ็กเกจฉลอง collabo นะครับ เพราะว่ามัน limit การซื้อถึง ห้า ครั้งเลย มันจะมีความคุ้มค่ามากกว่าแพ็คเพชรพร้อมตั๋วเนี่ยประมาณ สาม เม็ดเพื่อนๆ ถ้าใครที่จะจัดแพ็คด้านบน ผมแนะนำว่าให้มาจัดแพ็คเพชรตรงนี้ให้ครบก่อนนะครับ เพราะข้อดีของแพ็คเพชรเนี่ยก็คือถ้าเพื่อนๆเปิดออกเร็ว เพื่อนๆก็ยังสามารถเก็บดองเพชรเอาไปไว้ใช้เปิดตู้ในอนาคตได้นะครับ ซึ่งแตกต่างจากแพ็คตั๋ว Gacha collabo เพราะถ้าเพื่อนๆซื้อมาแล้วเนี่ยยังไงเพื่อนๆก็เปิดได้แค่ตู้ collabo เท่านั้นนะ ส่วนแพ็คอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีแพ็กเกจการันตี เอส เอส อาร์ collabo นะครับ แล้วก็มีแพ็กเกจเหรียญปลุกพลังแฝงสุดพิเศษนะครับ แพ็กเกจเสริมพลังชุด costume อันนี้ก็จัดได้เหมือนกันนะครับ ส่วนใครที่อยากจะทำอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีแพ็คทั่งกับแพ็คคอนไบเซลนะที่สามารถจัดได้นะครับ นอกจากนี้ใครที่ขี้เกียจตบราชาเทพอสูรนะครับ <laughs> ต้องการความสะดวกสบายนะ ผมก็แนะนำแพ็คนี้เลยครับ แพ็คฉลองเคลียร์ศึกราชาเทพอสูรนะครับ สามารถซื้อได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะ โดยข้อดีของแพ็คนี้เนี่ยก็คือมันจะมีตราประทับตำนานให้ ยี่สิบ อันนะครับ แล้วก็เหรียญปลุกพลังแฝงที่เอามารวมพร้อมเป็นวัตถุดิบแล้วนะครับ ให้ถึง หก อันเลยนะ ก็ถ้าใครที่ไม่มีเวลาไปฟาร์มนะครับ เอาจริงๆแพ็คนี้ก็สามารถจัดได้นะครับ ส่วนใครที่เป็นสาย value นะครับ ต้องแพ็คนี้เลย แพ็กเกจเช็คชื่อสุดพิเศษ เจ็ด วันฉลอง collabo นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆ login ให้ครบ เจ็ด วันนะครับ ก็จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ได้นะ แล้วก็ต่อมาครับในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับ กิจกรรมแรก กิจกรรมเช็คชื่อ Return ครับ โดยของรางวัลในรอบนี้นะครับ จะมีแจกเพชรรวม หนึ่งร้อย เม็ด ตั๋ว Gacha สิบ ใบ แล้วก็โคคิวทัสนะครับ ใครที่ถามนะว่าโคคิวทัสมีแจกไหม มีแจกอยู่ที่รางวัล login วันที่ สาม ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมมา login ให้ครบ สิบสี่ วันเพื่อรับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ด้วยนะ ต่อมาภารกิจสุดพิเศษ Return เจ็ดบาป X Overlord นะครับ ก็เหมือนเดิมเลย จะมีภารกิจทั้งหมด ห้า อย่าง ถ้าเพื่อนๆทำครบนะครับ ก็จะได้ตั๋วเปิดตู้ collabo อีก สิบ ใบ ส่วนรางวัล final ก็จะเป็นตราวิวัฒน์ step เดียวนะครับ ถ้าได้มาแล้วอย่าลืมใช้กันก่อนที่กิจกรรม collabo จะออกด้วยนะ เพราะถ้าไม่ใช้หลังจากปิดปรับปรุงเซิร์ฟในวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเก้าเนี่ยก็จะถูกเอาออกนะครับ แล้วก็ต่อมากิจกรรมบิงโก Return เจ็ดบาป X Overlord นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งกับกิจกรรมบิงโกนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรมาก เพื่อนๆแค่เก็บตั๋วบิงโกนะครับ แล้วก็เอามาสุ่มเลขเปิดตารางให้ครบนะครับ ก็จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดได้นะสำหรับของรางวัลออบิงโกนะครับ ที่สำคัญเลยก็จะอยู่ในรอบที่ สาม ครับ จะเป็นกล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์ collabo หนึ่งกล่องนะครับ รอบที่ ห้า ชุด costume ของโคคิวทัส แล้วก็สุดท้ายรอบที่ เจ็ด กล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์ collabo กล่องที่สองนะครับ ส่วนของอื่นๆที่เหลือจะเป็นวัตถุดิบที่ใช้พัฒนาตัวละครนะ แล้วก็ต่อมาศึกทำลายล้างหรือว่าบอสกิจกรรมนะครับลิคุอากาเนเอียก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับของรางวัลในรอบนี้นะครับ จะมีรางวัลจำนวนครั้งการเคลียร์ ถ้าเพื่อนๆเคลียร์ครบ สิบห้ารอบนะครับ จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ได้นะ โดยรอบที่เก้าเนี่ยจะเป็นกล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์ collabo กล่องที่สามนะครับ แล้วก็รอบที่ สิบห้า จะมีเพชรเพิ่มเติมให้อีก ห้า เม็ดนะส่วนร้านค้าในศูนย์แลกเปลี่ยนนะครับ ของที่สำคัญเลยมีเพียงแค่ สาม อย่างแรกครับ อย่างแรกวัตถุศักดิ์สิทธิ์ collabo กล่องที่สี่นะครับ จะอยู่ที่ร้านค้าตรงนี้ กับ costume ของโคคิวทัสอีก สอง ส่วนที่เหลือนะครับ อย่าลืมมาแลกกันไปด้วย เพราะโคคิวทัสเนี่ยบอกเลยว่าน่าจะได้ใช้ในอนาคตแน่นอนนะครับ และถึงแม้ไม่ได้ใช้มันก็ยังช่วยเพิ่มค่าพลัง ไอ ดี ได้นะ ส่วนไอเทมอื่นๆที่เหลือนะครับ ใครที่ขาดเหลืออะไรก็สามารถมาแลกตามที่ขาดได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมากลับมาอีกครั้งนะครับ กับกิจกรรมเขาวงกตใต้ดิน collabo เพื่อนๆ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ รอบนี้ทีมงานเขาบอกว่าทีมงานเขามีการปรับให้เขาวงกตอันนี้เนี่ยมันง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เคยเล่นนะครับ หรือไม่ค่อยกล้าเล่นเนี่ย เพื่อนๆลองเล่นดูก่อน เพราะเอาจริงคอนเทนต์นี้ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่สนุกนะครับ แต่ว่ามันก็จะใช้เวลานิดนึง แต่ที่แน่ๆของตอบแทนเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนครับ เพราะรางวัลการเคลียร์เขาวงกตครั้งแรกนะครับ นี่เลย ถ้าเพื่อนๆเคลียร์ครบ สี่สิบสาม ชั้นนะครับ จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ได้ รางวัลสุดท้ายเนี่ยจะมีเพชรถึง สามสิบ เม็ดเลยนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นระหว่างทางทุกๆ ครั้งที่เพื่อนๆปราบบอสแต่ละระดับได้ เพื่อนๆก็จะได้ไอเทมการเงินของเขาวงกตนี้นะครับ มันจะเป็นลูกบาศก์สีชมพูแบบนี้นะ สามารถเอามาใช้ซื้อของในร้านค้าซีซั่นเขาวงกตใต้ดินได้ครับ และในร้านค้าระดับสูงนะครับ มันยังมีเพชรอีก สิบ เม็ด ตั๋ว Gacha อีก สิบ ใบ แล้วก็ตราประทับตำนานอีก ห้าสิบ ชิ้น ให้เพื่อนๆสามารถมาแลกได้นะ เพื่อนๆคนไหนที่เพชรไม่พอ ตั๋วเปิดตู้ collabo ไม่พอนะครับ อย่าลืมมาดันคอนเทนต์เขาวงกตใต้ดินด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆเคลียร์จบเนี่ยได้อีกประมาณ ยี่สิบ กว่า roll เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นกิจกรรมจำหน่ายเซต costume collabo นะครับ ตัวละครใหม่เดมิเอิร์ดกับน้องแกมมาเนี่ยก็จะมี Update เข้ามาอย่างละ สาม ชุดเลยนะ ส่วนตัวละครเก่านะครับจะมี Update เข้ามาอย่างละชุดครับ โดยตัวละครเก่าเนี่ย บอกเลยว่าชุดโคตรสวยเพื่อนๆ ที่สำคัญคือมาเป็นธีมด้วยนะครับ เป็นธีมชุดแมลงนะทำออกมางานดีขนาดนี้นะครับ บอกเลยว่ากระเป๋าตังค์เนี่ยเหนื่อยแน่นอนนะ และแน่นอนชุด costume เก่าๆนะครับ ก็กลับมาด้วยนะ ใครที่อยากจะตามเก็บของตัวละครไหนนะครับ ก็สามารถมาจัดกันได้นะ แล้วก็ต่อมากิจกรรมเพชร Payback นะครับ ก็เหมือนเดิมเลย ถ้าเพื่อนๆใช้จ่ายเพชรครบ เก้าร้อย เม็ดนะครับ จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ได้ แต่การใช้จ่ายครบ เก้าร้อย รอบนี้เนี่ย จะไม่มีชุด costume พิเศษนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้ก็คือกล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์ collabo กล่องที่ เจ็ด แทนนะครับ ก็สรุปอีกครั้งนะครับ กล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์ collabo จะได้จากช่องทางไหนบ้างนะครับ อย่างแรกกิจกรรมบิงโกจะได้ สอง ชิ้นนะครับ รางวัลเคลียร์ศึกทำลายล้างกิจกรรมได้ หนึ่ง ชิ้น รางวัลเคลียร์สงครามบอสกิจกรรมได้ หนึ่ง ชิ้น ศูนย์แลกเปลี่ยนกิจกรรม Return ได้ สอง ชิ้น และสุดท้ายกิจกรรมเพชร Payback ได้อีก หนึ่ง ชิ้นนะครับ เท่ากับว่ารอบนี้จะมีกล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์ collabo รวมแล้วทั้งหมด เจ็ด กล่องนะ และในส่วนของกิจกรรมอัศวินเช็คชื่อ รอบนี้ก็จะมีอัศวินสอง collabo นะครับ มาอยู่ต้อนรับเพื่อนๆทุกวันนะ สัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเดมิเอิร์ธครับ แล้วก็สัปดาห์ที่สองจะเป็นน้องแกมมานะ และที่ขาดไม่ได้ครับ กิจกรรมแลกเปลี่ยนวัตถุดิบกับ King ฉลอง collabo ก็มาด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับ line up ของเนี่ยก็คือเหมือนเดิมนะ ไม่ได้มีอะไร Update เพิ่มเติมนะครับสำหรับรอบนี้นะ กิจกรรมสนับสนุนพัฒนาหรือว่าบูธต่างๆนะครับก็ยังคงมาเหมือนเดิม ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่รอ Hall Pass กิจกรรมรอบนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ โดยระยะเวลาจำหน่ายนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สาม เดือน เก้า หลังปิดปรับปรุงไปจนถึงวันที่ หนึ่ง เดือน สิบ เวลา เจ็ดโมงห้าสิบเก้า นะ line up ของร้านค้า limited รอบนี้นะครับจะมีการเพิ่มชุดของเจทอมานะครับ ส่วนสินค้า season กับทั่วไปเนี่ยจะเป็นชุดของลิเลียนะครับ แล้วก็ของรางวัลใน Hall Pass เนี่ยก็เหมือนเดิมนะ ไม่ได้มีอะไร Update นะครับ มีถึงเลเวล สามสิบ นะ ส่วนกิจกรรมต่อสู้ประจำสัปดาห์นะครับ รอบนี้มีเพียงแค่อันเดียวเท่านั้น อย่าลืมไปบรรลุกิจกรรมให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อรับเพชรเพิ่มเติมอีก สอง เม็ดด้วยนะ ต่อมาในส่วนของ Update ระบบครับ จะมีการเพิ่มไอเทมการเงินใหม่นะครับ โดยไอเทมการเงินนี้ก็คือเหรียญ Challenger นะ ก็ถ้าใครที่เล่นถึงระดับ Challenger แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถไต่อันดับเพื่อรับเหรียญ Challenger เป็นของรางวัลรายสัปดาห์ได้นะ เอาจริงอันนี้ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยบอกเลยว่าหลังจากที่ผมเล่นถึง Challenger นะครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้เล่นต่ออีกเลยนะ สาเหตุก็เพราะเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเล่นต่อ เพราะมันไม่ได้ของอะไรนะ แต่การ Update เพิ่มเข้ามาในรอบนี้ ก็อาจจะทำให้คนเนี่ยกลับมาเล่นได้มากขึ้นนะครับสำหรับของรางวัลที่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ ก็จะมี list รายการตามนี้เลยนะ นอกจากนี้ก็จะมีการปรับปรุงเมนูต่อสู้ให้สะดวกต่อการใช้งานมากขึ้นกว่าเดิมนะ สุดท้ายส่วนอื่นๆครับ โอ้โห บอกเลยคลิปนี้โคตรยาวนะ จะมีการแก้ไข bug ปัญหาเอกลักษณ์ของน้องเจนน่านะครับ ที่จะมอบเอฟเฟกต์เพิ่ม damage เมื่ออัศวินผู้พองตาย เวลาที่น้องเจนน่าอยู่ในช่อง sup ตอนแรกมันไม่ทำงานนะครับ หลังจาก Update พรุ่งนี้มันก็จะสามารถใช้งานได้ปกติแล้วนะ และในส่วนอื่นๆ จะมีการปรับเปลี่ยน stat อัศวิน collabo นะครับ พูดง่ายๆก็คือทีมงานเขาอัปเกรดตัวละคร collabo เก่าๆให้นะ ตัวละครที่ได้ buff เยอะสุดรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นท่านไอซ์เลยครับ นอกจากนี้นะครับจะมีการปรับ balance เอกลักษณ์ skill แล้วก็วัตถุศักดิ์สิทธิ์ของอัศวิน collabo Overlord ตัวเก่าด้วยนะครับสำหรับท่านไอซ์เอฟเฟกต์พิพากษานะครับจากเดิมที่จะสร้าง damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเป เปอร์เซ็นต์ ต่อเครื่องหมายความตายหนึ่งอันเนี่ยก็จะเพิ่ม damage ที่สร้างเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับในส่วนของวัตถุศักดิ์สิทธิ์ครับจะสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานอัศวินพวกพ้องจากเดิม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเอฟเฟกต์ debuff ที่ติดบนตัวศัตรูหนึ่งอันได้นะ แล้วก็ในส่วนของน้องอาเบโดนะครับเอาจริงอาเบโดเนี่ย คือมันเป็นตัวที่เก่งอยู่แล้วเพื่อนๆแล้วทีมงานเนี่ยเขาไม่ใจดีเลยนะ <laughs> เพราะเขาปรับให้น้อยมากนะครับเหมือนแทบจะไม่ได้ปรับอะไรเลยจะมีการปรับเปลี่ยน skill โจมตีครับเขาจะมีการเสริม damage ให้เล็กน้อยนะเล็กน้อยแบบเล็กน้อยจริงๆครับ <laughs> อย่างเช่นเลเวลหนึ่งเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเลเวลสองเพิ่มขึ้น สามสิบ แล้วก็เลเวลสุดท้าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่ามีประโยชน์ไหมส่วนตัวผมว่าปรับตรงนี้ของอาเบโดเนี่ยแทบจะไม่เห็นผลอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ต่อมาในส่วนของน้องเชลเทียนะครับจะมีการปรับเอกลักษณ์ความกระหายเลือดจากเดิมจะสามารถมอบเอฟเฟกต์ความสามารถด้านพลังชีวิต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้กับตนเองจะเพิ่มขึ้นให้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับกับในส่วนของ skill Shadow Stalker นะครับ จะเสริมความแรงที่ขั้นหนึ่งกับขั้นสองนะขั้นหนึ่งจากหนึ่งร้อยห้าสิบจะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็ขั้นสองจากสองร้อยห้าสิบจะเพิ่มเป็นสองร้อยเจ็ดสิบครับและตัวสุดท้ายโคคิวทัสนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนเอกลักษณ์ครับผมว่าน่าจะเป็นการปรับที่ดีขึ้นเป็นอันดับสองของการ rebalance ตัวละครเก่าในรอบนี้เลยนะเพราะจากเดิมมอบเอฟเฟกต์เพิ่มพลังชีวิต แปดเปอร์เซ็นต์ แก่พวกพ้องนะครับต่อเอฟเฟกต์ debuff ที่ถอนหนึ่งอันจะกลายเป็นมอบเอฟเฟกต์เพิ่มพลังชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์ แก่อัศวินพวกพ้องต่อเอฟเฟกต์ debuff ที่ถอนหนึ่งอันได้ครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีการลบวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์ collabo เจ็ดบาปกับผู้กล้าโล่ผงาดออกนะใครที่ดองไว้ยังไม่ใช้นะครับอย่าลืมไปใช้กันก่อน Update ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเบลเดอร์จะถูกเพิ่มลงในอัศวินสุ่มถาวรเพื่อนๆอันนี้โคตรไวนะไวอย่าจัดนะผมไม่คิดว่าจะถูกเพิ่มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เปิดเบลเดอร์ไม่ได้นะครับอยากจะไปลุ้นกันไปลุ้นกับตั๋วสุ่มเผ่าพันธุ์หนึ่งได้นะและในส่วนของชุดเจทอนจากกิจกรรมเพชรเพย์แบ็กนะครับก็จะถูกนำมาขายในราคา ยี่สิบ เพชรนะแล้วก็สุดท้าย เปลี่ยนแปลงระยะเวลาเปิดกิจกรรมสุ่มนะครับโอเคอันนี้ถูกต้องแล้วคือตอนแรกผมก็แบบมันเป็นกิจกรรมสุ่มพิเศษฉลอง สี่จุดห้า ปีใช่ป่ะแล้วไอ้คอนเทนต์ที่มันแจกตั๋วเนี่ยมันเหมือนจะเป็นคอนเทนต์ถาวรนะครับผมก็งงว่าตู้เนี่ยมันจะจำกัดเวลาหรอทีมงานเขาปรับเป็นสุ่มขอบคุณสุดพิเศษ สี่จุดห้า ปี global เนี่ยให้เป็นตู้สุ่มถาวรแล้วแต่มันจะขึ้นก็ต่อเมื่อเรามีตั๋วขอบคุณสุดพิเศษครบรอบ สี่จุดห้า ปี global เท่านั้นนะครับอ่ะโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูล Update กิจกรรม collabo Overlord Rerun ที่จะถูกเพิ่มเข้าเกมในวันพรุ่งนี้นะครับก็บอกเลยกิจกรรม Update เข้ามาจุกๆนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเล่นให้สนุกนะครับตัวละครใหม่มาอยากจะใช้งานเลยเพื่อนๆก็ยังมีเวลาเตรียมตัววันนี้อีกหนึ่งวันนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音。